ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับปีตายอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นั่นเองวันนี้ก็มันเป็นวันหยุดนะเดี๋ยวมานาเราจะมาดูกันนิดนึงนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าฝนตกเหลือเกินเมื่อกี้ก็เจอแตนนะ มันทำรังอยู่ตรงห้องน้ำมันยังไม่ไปไหนเว้ย มันยังไม่รู้จักต่ายคนใหม่ <laughs> แต่ก่อนไบคอนชีเฉยเดี๋ยวนี้มีไฟตามเลยนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเมื่อวานนะครับกลับมาจากสารคามเนี่ยก็โอ้6 โมง 6 โมงครึ่งแล้วมันค่ำแล้วก็เลยไม่ได้ เอาลงให้ดูนะแต่เมื่อวานก็มาตัดมาดูโอ้แทบจะไม่ได้ตัดอะไรออกเลยคือมันมีแต่ เขาเรียกว่ามีแต่บรรยากาศที่เราประทับใจที่เราชอบอะเวลาเราส่งมอบเราก็ไม่อยากตัดออกนะเราก็เลยใส่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอัพลงให้ดูเดี๋ยวอัพลงให้ดูนะ ใครอยากดูชอบบรรยากาศบ้านๆมาดูกันอันนี้แล้วก็อบอุ่นด้วยครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่น่ารักนะตอนแรกเหมือนพ่อกับลูกคุยกันอย่างนี้นะมันก็เหมือนเฮ้ย ลูกถามว่าดีใจไหมพ่อดีใจไหมดีใจจะให้เต้นหรือไงเอา <laughs> เฮ้ยเรามาผิดจังหวะไหมเนี่ยไม่เดี๋ยวคุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันวัยรุ่นน่ารักน่ารักเดี๋ยวไปดูของผมมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยไว้งี้แหละ
นี่ละปุ๋ยใส่แล้วมันก็ดีเอง ปุ๋ยใส่เดี๋ยวมันก็เหลียวเห็นดอก ปุ๋ยใส่เดี๋ยวมันก็
ของพ่อใส่ปุ๋ยยัง
ใส่แล้ว หิวปุ๋ยแล้ว
ของพ่อใส่จักกระสอบ
เปิดหน้าใส่สองสอบ
พ่อไปซื้อมากระสอบเท่าไหร่
ตอนนี้มันสึกลงแล้ว
อ๋อ
แต่พอซื้อไปกี่มัน1,300
1,300
70 บาท
เดี๋ยวรอดูก่อนพ่อ
ตอนนี้มัน1,350 บาท
ก็ผมกระถ่วมจนเต็มของพ่อยังดีได้เขาหลายเนี่ย อันนู้นใครดำฝั่งนู้นแม่ดำเนี่ย กูพากันมาแต่เช้า ว่าจะตัดยางก็กี่คาดไหม อันนี้พอแค่นี้เนี่ยหมดยัง
อย่างเลย
ฝั่งนู้นอีก อันไหนที่มันนั่นพ่อนั่นใหม่หมดเลย
ตอนไหนไม่ออก
ที่มันห่างๆไม่มีเราดำใหม่เลย
เรื่องใหม่เลย ตอนไหนมัน ห่างพอ นี่แล้วพอไม่ซ้ำโอ้ย นี่ไม่เป็นไรหรอกนี่ใส่ปุ๋ยไปเดี๋ยวก็
เนี่ย
หนา เดี๋ยวก็เปลี่ยว เท่าไหร่อ่ะ ที่มันเป็นเดินอย่างนั้น อย่างนี้พี่ ต้นมันซ้ำ ใส่ปุ๋ยไปเดี๋ยวก็ขยายออก
เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ได้เลยยังไม่รู้เลยจะเอาปุ๋ยไหนมาใส่ เอายูเรีย เมื่อกี้พ่อนกหนุ่ยคือเมื่อกี้อันนั้นไงเขา ไม่อยู่ตรงนู้นมันย้ายมาอยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา มันย้ายมาอยู่ต้นไอ้นี้เว้ย กล้วย รอบที่แล้วเอาไปขายได้200ไอ้เครือละ200มันก็ดีอยู่ดิ โอ้ดูน้ำปีนี้น้ำเยอะๆไหม ปกติจะทำมันจะมีไอ้รูร่องระบายน้ำตรงนี้ไง เราปิดไปเลย สูบเข้าสูบออกเอา มันก็ดีนะ ขายได้เครือละ200 2เครือก็400แต่อันนี้คือจะไม่ทำอะไรแล้วนะ จะไม่ทำอะไรแล้ว จะไว้อย่างนี้แหละ ก็เราก็ได้เบียร์ขวดหนึ่งตั้งแต่เช้าแล้วนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปทำน่าจะ ถ้าไม่ติดอะไรนะจะได้ไปทำเอกสารต่อ นู่นเขาฝั่งนู้นเขากำลังดำกัน ก็พ่อน้องนุ้ยกับแม่น้องนุ้ยนั่นแหละ อันนี้ตอนแรกมันเหมือนจะขึ้นดีจน ลอมแหลมลอมแหลม มันเป็นน้ำแร่ สงสัยเขาตัดหญ้าไปให้บัวจริง ตรงนี้ไม่งอกแล้วแต่เราไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า เราตั้งใจจะทำไว้กินเฉยๆปีนี้ แต่โดยรวมแล้วมันก็ดูเหมือนทุกปีนั่นแหละ แต่ฝั่งนี้น้ำเขาเป่งออก ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ยไอ้แมงเนี่ย กลัวอะไรแล้วกลัวแต่ลามไปแล้ว โอ้ยเหนื่อย แต่ฝั่งนู้นเห็นไหมฝั่งไกลๆนู่น อันนั้นคงไม่ได้แล้วแหละ น่าจะสิ้นชีวิตกันหมดละ เพราะฝั่งนี้มันขึ้นลอมแรมเหลือเกิน แต่ก็ยังดีที่ไอ้ปีนี้นะหว่านไปน่ะ 100% มันจะงอกอยู่มาสัก 90% ได้อยู่ ขนาดฝนแรงนะเนี่ย ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปจัดการแต่แล้วก็ตัดหญ้าสักโอ้ตะกแตนตกใจหมด <laughs> โอเคก็เดี๋ยวใครอยากดูรูปรถนะก็วันนี้ถ้ามีจังหวะว่างเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับใครอยากดูรีวิวรถแต่ว่าถ้าไม่ทันก็เป็นวันพรุ่งนี้แหละเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็คือทั้งอาทิตย์เลยมันเดี๋ยวมันจะหยุดยาวแล้วเอาเดี๋ยวไปก่อนเด้อรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ